อีกสองพันไอ้สัสเฮ้ยเหี้ย โอ้โหมาจากไหนวะ ไอ้เหี้ยมันเดินมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยไม่เป็นไรละมาทำใจแล้วครับ วันนี้ผมไม่ต้องรอดแน่นอน ฮัลโหล นี่มีใคร อ๋อกดย่อ ปิดไฟให้เอง ไม่มีใครอู้เชอะเชอะเชอะตัวอะไรตัวอะไร ผมไม่รู้ว่าตัวนี้คือตัวอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไง เย้ได้ละ โอ้ยเหี้ยมาตัวแหบเลย โอ้โอ้ยเฮียเฮียเฮียแดก เฮ้ยมันกัดหัวกู ชิบหายมันเกาะหัวผมเลยเนี่ยเลือดก็ไม่ลดละ เวรกรรม อ้าวอ้าว เพี้ยมานี่ หลบก่อน เพี้ยกูว่าละ ค่อยๆไปครับ รอจังหวะก่อน เคเรียบร้อยด่านหนึ่งผ่านแล้ว โอ้ยก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่หว่า โอเคครับมาที่ด่านสอง โอ้โหสองที่เลยจะรอดไปเนี่ยกู โอ้โหเฮีย โอ้ยเช่นี่เอง เฮ้ยเฮียโอ้โหปัดแล้วกู ก็ยิงเลเซอร์ได้ด้วย สวยแล้วครับ โอเค เป็นกระบาลละ อ๋อ อยู่นี่ อย่างนี้ไง เจอแล้ว ทำไมอะ เดี๋ยวบอกนะว่าผมจะต้องแบบเอาของไปส่งก่อน แน่ๆเลยครับ น่าจะต้องไปจุดแรกก่อน เฮ้ย อุตส่าห์มาตั้งไกล วะ ไม่ใช่มันจะแดกรถเข็นกู อือ เอ้า เหลือนี่หว่า มาไหมนะ หลบก่อน ไม่รู้อ่ะ อ่า นี่ไงจริงด้วย ต้องส่งวันนี้ก่อน ลากมาใกล้ๆเลย โอเคครับ ไปด่วนๆเลยครับ เดี๋ยวผีจะเกิดรัวๆ โอเค ต้องระวังนะครับ ตอนนี้ โอ้โห ตัวที่นี่ไม่เป็นไรครับ เราไม่มีของแล้ว หาเข้าไม่ โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ย แม่ง ปัดหลบไหนจีวะ หลบนี่ก็ได้วะ ไอ้เหี้ยมันเดินมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้สัตว์เอ้ย โอ้โห แตก มึงเงาเงา เทอยู่ทางขวามือ ทางไป นี่ โอเค ขึ้นไปเลยครับ ไม่เชี่ยอะไรเนี่ยมันนี่นะ เฮ้ยเฮ้ย เกือบเกือบเกือบหรือสตันนะก่อนเลย อุ้ยเชี่ยเหี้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 ย เงินกู เอ้าปืนแตกเชี่ยเอ้ย ปืนเสียใช่ไหมเนี่ย อ๋อเปล่า เชียเงาไปแล้วปะ โอเคผ่านด่านสองแล้ว อะไร เหี้ยมันก็ผี ใหญ่ๆนี้กี่บาทวะนะ จบ โอ้ยเฮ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 ้ย อยู่ดีๆก็มีเสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับ แถวนี้ไม่มีแล้วเราต้องหาอีกสองพันไอ้สัสเฮ้ยเหี้ย โอ้โหมาจากไหนวะ ไอ้สัตว์ เฮ้ยเหี้ย เฮ้ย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  โอ้ยเริ่มมาเยอะแล้วเฮ้ย แปดหนึ่งโอเค ฮะ เดี๋ยวนะครับ เอาทำไมอ่ะ ยังไม่เสร็จอีกเหรอ อ้าว what อะไรอ่ะ ที่มีกี่บาท เจ็ดพันเพื่อยังมีหวังอยู่ เจ็ดพันเออก็ไม่พอนี่หว่าแต่แบบ โอ้โอ้โอ้ เบาๆลูก โอ้โหอย่าเหลือห้าพันละ อืม เดี๋ยวหายสปินออฟถ้ารอบนี้ไม่ได้เดี๋ยวผมต้องรีใหม่ รอบนี้ผมพลาดเองนะมันทีแรกวันนี้ครับผมทำของพังไปสองชิ้น ขายของได้ไหมอันนี้ไปขายไม่ได้ โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเล่นใหม่นะครับ เพราะไม่เป็นไรครับมันเป็นเพราะบั๊กเกมนะ ก็ถือว่าผมประสบความสำเร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปผมจะลองทำ challenge ดูว่าแบบ เล่นสัก สักสิบยี่สิบเวลดู ผมว่ามันน่าจะสนุกอะ อ่ายังไงก็เดี๋ยวถ้ากลางคืนยังไหวได้ไงเดี๋ยวอาจจะมาต่อนะครับวันนี้เดี๋ยวขอพักไปก่อน